ผีตัวนี้ล่อนจ้อนและบิดกีวิ่งไล่ผู้ชาย ใครที่ชอบลงมาหาอะไรกินตอนกลางคืนแล้วปิดไฟระวังตัวนะ เพราะมันอาจจะยืนบิดกีอยู่ในครัว น่ากลัวปะแนะนำหนังกี เอ้ย แนะนำหนังดีกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของวินเซนต์หนุ่มนักดนตรีที่กำลังเดินไปไหนในบ้านก็ไม่รู้เขาก็เปิดไฟแล้วก็ตกใจเมื่อเห็นมาติน roommate ของเขาที่กำลังยืนเอาหูแนบประตูอยู่ เขาเลยถามมาติน นายกำลังทำอะไรอยู่อะละเมอเหรอ จากนั้นเขาก็เดินไปใกล้ๆ มาตินก็พูดขึ้นมาว่า เธอบอกฉันว่าถ้าฉันหลับตา เธอจะบอกความลับให้ฉันฟัง วินเซนต์ก็งงเลยถามว่าใครบอกมึง จากนั้นมาตินก็หันกลับมาแล้วบอกให้วินเซนต์เนี่ยลองฟังดูอ้าวนี่มึงไม่ละเมอแล้วเหรอ วินเซนต์ก็เอาหูไปแนบ มาตินก็บอกว่านายต้องเคาะประตู
โอ้ย เรื่องมากจริงอีควาย
อ่ะ เคาะก็ได้ก๊อกก๊อกก๊อกอ่ะไหน ไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย หลับตาสิควาย เออ พูดดีๆก็ได้ อีจันดาน พอแนบหูฟังไปสักพัก ก็ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย อี roommate เนี่ยก็ทำหน้าแบบ innocent ไม่รู้เรื่องเหมือนเด็กปัญญาอ่อน แล้วก็บอกว่าขอโทษก่อนที่จะเดินกลับไปแบบหน้าตาเฉย เอ้า วินเซนต์ก็งงแล้วก็เดินกลับไป จากนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น แต่พอวินเซนต์ไปเปิดดูก็ไม่พบอะไร จากนั้นเขาก็เดินไปปิดไฟแล้วก็ไปนั่งแชทที่โซฟา แต่จู่ๆก็มีเสียงเปิดประตูดังขึ้น วินเซนต์ก็จงใจเลยเดินไปดูในห้องครัว แล้วมีผียืน pose บิดแขนอยู่ เขาก็หันไปมอง เราก็ได้เห็นหน้าเต็มๆของมัน น่ากลัวมาก ไม่รู้ไปตกถังขี้ที่ไหนมาห้อยตรงเตงไม่ยอมใส่บราไง จากนั้นมันก็บิดกีเลยแล้วก็วิ่งไล่ผู้ชาย อันนี้คือหลอนมากเป็นกูนะช็อกตายแล้ววิ่งมาขนาดเนี้ย วินเซนต์ก็รออะไรล่ะก็วิ่งหนีสิแล้วก็ไปหยิบกีตาร์จะเอาไปฟาดกีมัน จากนั้นมันก็หายตัวไป เขาก็พยายามสอดส่องดูให้ทั่วว่ามันอยู่ตรงไหน ไปดูในห้องครัวมันก็หายไปแล้ว พอเขาเดินกลับไปที่ห้องนั่งเล่น กล้องก็ pan ไปให้เห็นด้านข้าง เห็นผีบิดกีกำลังวิ่งพุ่งเข้ามาหาเขา แล้วหนังก็ตัดจบโห เป็นนี่วิ่งมาเอากีตาร์ฟาดแล้วนะอีบ้า ใจหายใจคว่ำหมดมาเอาอะไร เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังสั้นใน YouTube นะ ชื่อเรื่องอยู่ในคอมเมนต์ ใครดูแล้วรู้สึกยังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ